สวัสดีครับมาพบกับปั๊มแรงๆอีกตัวครับตัวนี้เขาเรียกปั๊มมารูนากะนะครับ นะครับเป็นญาติกับมารูยาม่านะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นอัจจาระบีนะครับแต่ความแรงนี่มันสุดยอดจริงครับตัวนี้ปั๊มนิ้วนะครับเขาเรียกปั๊มนิ้วเครื่องยนต์เป็นโรบินเจ็ดแรง นะครับสเปคเจ็ดแรงครับเครื่องเจ็ดแรง นะครับเก่าญี่ปุ่นครับติดง่ายครับเครื่อง แรงมาก ติดปลายสายครับน้ำโบออกตามปกติครับ ความแรงครับแรงจริงครับปั๊มนี้ เราจะเร่งเครื่องครับ ปริมาณน้ำออกครับแรงสุดยอด ครับบาร์ครับบาร์ครับแรงมาก โอเคครับ ครับครับนี้ เครื่อง ดับเครื่องครับกดปุ่มดับเครื่อง เครื่องสตาร์ทติดง่ายมากครับตัวนี้อ้าวอีกทีนึงครับสตาร์ทติดให้ดูอีกทีครับ โอเค